ชนก็มักจะบอกวีรชน แล้วก็มีการเอ่ยชื่อถึงนายพิภพธงชัยหรืออาจารย์พิภพธงชัยอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยการชุมนุมในครั้งนี้ หลายคนสอบถามไม่ว่าจะเป็นทางด้านดิฉันเอง หรือว่าด้านของพันธมิตรประชาชนกลุ่มนี้จริงหรือไม่อย่างไร มีบทบาทและจุดยืนทางการเมือง ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ ไปสอบถามจากเจ้าตัวค่ะ อาจารย์พิภพธงชัย อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์พิภพคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีการสอบถามกันเยอะมากเลยนะคะอาจารย์ต่อสถานการณ์และจุดยืนทางการเมืองของอาจารย์ค่ะ ล่าสุดณตอนนี้อาจารย์ จะสื่อสารอย่างไรกับหลายๆคนที่ตั้งคำถามกันเกิดขึ้นค่ะอาจารย์
เอาอย่างนี้ก็ตอบตรงประเด็นเลย
ค่ะ
ที่บอกผมจะ ที่บอกผมไปขึ้นเวทีแล้วเห็นภาพผมกับตู่ตามข่าวที่
ค่ะ
มีข่าวในด้านหนังสือพิมพ์เนี่ยบอกได้ข้อที่หนึ่งภาพนั้นตัดต่อ ตัดแต่งนะฮะสองผมไม่เคยไป
ค่ะ
ขึ้นเวทีหรือไปในที่ชุมนุมเลย
อืม
ครับอันนี้ก็ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
สามเวทีนี้เป็นการจัด ของ ญาติวีรชนพฤษภา35และครป.คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย สำหรับญาติวีรชนพฤษภา35ผมมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาญาติวีรชน นะครับมา28 ปี นะครับส่วนครป.ที่ผมก็เคยเป็นประธานครป.และเป็นเลขาครป.มา 20-30 ปีนะครับเพราะฉะนั้นจุดยืนทางการเมืองผมก็ชัดเจนก็คือ ให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดโดยทำประชามติก่อนหน้าและหลัง ครับอันนี้เป็นจุดยืนของผมและผมจุดยืนที่สองก็คือผมเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ2560ถือเป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจ นะฮะก็คือ มีสว250คนซึ่งสามารถโหวตนายกรัฐมนตรีได้2สมัยนะครับใน5ปีอันนี้ก็เป็นจุดยืนแน่นอนเพราะฉะนั้นตอบคำถามซ้ำก็คือไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปขึ้นเวทีใดๆทั้งสิ้น
อืม
และไม่ได้ไปในที่ชุมนุมเลยแล้วก็ในระหว่าง
ค่ะ อืม
ในวันที่4ผมก็เขียนบทความขึ้นบทหนึ่งชื่อทางออก ของประยุทธ์ทางออกประเทศไทยครับ
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็ชี้แจงในความเห็นทางการเมืองของผมคือต้องแยกระหว่างความเห็นทางการเมืองของผม กับการแสดงบทบาท ไฮปาร์คบนเวที
ค่ะ
นะครับซึ่งผิดกับกรณีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยผมแสดงจุดยืนกับการ ยืนบนเวทีพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยจนไปติดคุกมา3 เดือนเนี่ยถูกต้องตรงและชัดเจนแล้ววันนี้ก็เป็นอดีตแกนนำไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะมีผู้พยายามติดต่ออาจารย์หรือเชิญอาจารย์เพื่อจะให้ไปเข้าร่วมเวทีนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ก็มีฟังจากข่าวนะครับ
ค่ะ
จากข่าว เท่านั้นฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในทางภายในก็อยากเชิญแต่ผมก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่า
อืม
ผม สนับสนุนให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
อืม
และละเว้นหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้
ค่ะ
นะไม่ไปแตะต้อง แล้วก็ให้ลงประชามติ
อืม
จุดยืนผมก็คือยุติการสืบทอดอำนาจ
ค่ะ
ของรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ซึ่งเป็นการสืบทอดอำนาจทหารจุดยืนของผมไม่ได้เกี่ยวกับตัวบุคคลคือคุณประยุทธ์
อืม
อืม
นะคุณประยุทธ์จะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่คิดว่าเป็นตัวละครหนึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับ
ค่ะ
2560 ไม่มีคุณประยุทธ์ก็จะมีคุณประวิตรหรือมีคนอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อืม
ผมอยากจะแก้โครงสร้างมากกว่าครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแบบค่ะ
แต่การเคลื่อนไหวของประชาชนในทางการเมืองเนี่ย ผมไม่เคยขวาง
อืม
นะฮะและไม่เคยมีความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ค่ะ
นะครับผมมีความคิดเห็นที่เห็นด้วยและลงร่วมต่อสู้ก็คือพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและการทำงานเพื่อ
ค่ะ อืม
คนยากจนของคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยครป.ตลอดเวลา 50 ปีที่ผ่านมาครับ
อืมอาจารย์คะในเมื่ออาจารย์ยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้ไปเข้าร่วมแล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการตัดต่อภาพเป็นการแอบอ้างเนี่ยค่ะอาจารย์จะมีการดำเนินการทางด้านกฎหมายหรือว่าจะมีการออกแถลงการอะไรเพื่อที่จะปกป้องภาพลักษณ์ในความเป็น นักสู้ของเราที่มันสอดคล้องกับจุดยืนที่แท้จริงไหมคะอาจารย์
วันนี้ผมจะออกบทความอีกบทหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ตามใน Facebook
อืม
ว่า ทางออกทางการเมืองหลังสงกรานต์
ค่ะ
นะครับ นะจะเขียนขยายความจากบทความแรก
อืม
ในเรื่องทาง ประยุทธ์ทางออกประเทศไทยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับแต่ส่วนไอ้
ค่ะ
จะไปแก้ต่างอะไรนี่ผมคิดว่าสถามมาก็ต่อไปครับ
อืม อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนที่พูดถึงว่าไทยไม่ทนเนี่ยนะคะเขายุติชุมนุมก่อนชั่วคราวเนี่ยยังมีการเขียนข่าวและยังมีชื่ออาจารย์เข้าไปอยู่ด้วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ยจากนี้ไปคือจะต้องลบชื่อออกเลยนะคะอาจารย์ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการชุมนุมของไทยไม่ทนแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปขึ้นเวที
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในช่วง1 ถึง 4ใช่ไหมช่วงวันที่4ที่
4ค่ะ
5และที่ 7ผมไม่ได้ไปขึ้นเวทีแล้วผมออกบทความแสดงจุดยืนของผมในทางการเมืองแล้ว
สี่ค่ะ อืม อืม
หนึ่งฉบับ ในวันที่4แล้วก็อีกฉบับหนึ่งในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะค่ะ
เดี๋ยวจะออก ตอนค่ำนี้ฮะ อีกฉบับหนึ่ง
อืม
ครับ
อาจารย์คะคราวนี้มองว่าในส่วนของมองถึงความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลเนี่ยหลายฝ่ายเขายังมองว่ามันเป็นลักษณะของการแก้เพื่อประโยชน์ของพรรคพลังประชารัฐนะคะถ้าพูดตรงๆเนี่ยนี่ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองเห็นความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลชุดนี้มากน้อยขนาดไหนเชื่อไหมคะว่าเขาต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชน
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหรอฮะ
ค่ะ
ถามประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ที่ว่าพลังประชารัฐจะแก้ไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างนี้ ในทางการเมืองเนี่ยนะ ผมคิดว่าประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐไม่อยากแก้
อืม
นะผมทุบโต๊ะได้เลยแต่ที่ทำให้เกิดวาระในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปในสภาแล้วมีการโหวตจนกระทั่งตกไปในวาระสามเนี่ยเป็นแรงกดดันทางการเมืองจากข้างนอก
ค่ะ อืม อืม
นะครับวันนี้ก็จะมีการปลุกกลับขึ้นมาใหม่โดยพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
และพรรคฝ่ายค้านว่าจะเสนอวาระเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าไปในสภาอีก
อืม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติมาแล้ว ว่าไม่ว่าอย่างไรก็แต่ต้องถามประชาชนรอบแรกก่อนโดยทำประชามติ
ค่ะ
แล้วก็ถามประชาชนรอบที่ สองหลังจากเขียนรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้ววันนี้กฎหมายประชามติ ก็อยู่ในสภาอยู่ ก็น่าจะผ่านแต่กฎหมายประชามติไม่เกี่ยวกับประชามติรัฐธรรมนูญนะมันเป็นกฎหมายพื้นฐาน
ค่ะ
อืม
ที่เมื่อจากการทำประชามติเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญก็ใช้กฎหมายนี้เป็นกฎหมายพื้นฐานครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตติดตาม สิ่งที่อาจารย์จะแสดงออกผ่านทางบทความกันอีกครั้งหนึ่งพิภพธงชัยถูกไหมคะอาจารย์ผ่านทาง Facebook ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษถูกไหมคะอาจารย์ ช่องทางไหนบ้างคะที่ผู้คนจะสามารถติดตามบทความของอาจารย์ได้
อะไรนะ ครับเว็บไซต์ได้ในชื่อภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
PIBHOP
ค่ะ
พิภพนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วัดธงชัย DHONGCHAI
ค่ะ
หรือเข้าไปใน Google ก็ได้พิมพ์ชื่อพิภพธงชัยไป
ค่ะ
อืม
นะคะจะได้ติด
ชื่อภาษาไทยตามใน Google ถ้าใน Facebook ก็เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พิภพธงชัยนะคะชี้แจงให้เราได้เข้าใจและเห็นถึงจุดยืนของอาจารย์ต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มไทยไม่ทนว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นเวทีกับการเคลื่อนไหวของพวกเขานะคะแต่ในขณะเดียวกันนั้นเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญติดตามรายละเอียดผ่านทาง Facebook ของอาจารย์ได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์พิภพธงชัยค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ